สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุขุสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสวบมื้อนี้นะครับ เมนูแบบยำแบบน้ำนัวนะจากปลาร้าอีสานพาสวบแซ่บนัวทั่วไทยเออไกลทั่วโลกนะครับ ผมแซ่บนะครับ ผมก็จะมีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะครับ กุ้งกระด้างนะฮะแล้วก็ หมึกกระดองนะครับ ตัวเล็กๆนะ แล้วก็จะมี ปลาหมึกนะครับ นี่ก็คือหนวดปลาหมึกเนาะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหนวดปลาหมึก ก่อนอื่นนะครับ เราต้องซดน้ำปลาร้าก่อน เข้มข้นมาก เนี่ย เห็นไหม อร่อยมากจริงๆอันนี้ก็จะเป็น หมึกกระดองเห็นไหม อันนี้จะเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะ หืนมากเลย น่ามากิน <coughs> หืน คือแบบ แซ่บ กุ้ง หมึก กุ้งกรอบ บ้า กรอบแห้ง ต้องแบบกัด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  หอยนิวซีแลนด์เห็นปะ แซ่บไปเลยอะ เห็นปะตัวใหญ่ๆเลย มันก็จะเป็น แข้งนะ หอยนิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆ แมคโคร แมคโคร มีแมคโคร แมคโครมันจะขายเป็นกล่อง เฮาสิมาฟังทั้งหมึกกระดองพี่น้องเห็นปะ ตัวนี้น้อยน่ารัก กรอบ อันนี้จะเป็นกุ้ง กุ้งกระแด่งนะ ปลาหมึก บ่ จำหนังก๊อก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  หมึกกระดอง เผ็ดแห้ง ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เผ็ดแห้ง น้ำปลาร้าอีสานพาสวบ ฝากไว้หน่อยเด้อ ไปแล้ว ออกคอนทองเจ้าๆเลย